ค่ำแล้วเมือบ้านจ้าพี่น้อง สองตายายมานาเข้าบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ตะเว็นจะตกดินแล้วจ้า เก็บภาพสวยๆงามๆฝากพี่ฝากน้องด้วยจ้า กับช่องหนูจันทร์Family จ้าทุกคน ไปกันเลย โอ้ย รถเต้นนี่พี่น้อง รถเต้นจ้า รถเต้น พระอาทิตย์จะตกดินแล้วจ้า มาเก็บฟืนขึ้นไฮ่นาจ้ะพี่น้อง ทันแล้วคักซ้ำจ้ะ บักหลายแล้วพี่น้อง ได้บักหลายแล้ว ค่ำแล้วก็เมือบ้าน มาหื้อคลองพร้อมพี่น้อง หื้อคลองก็บ่ทันแล้วดอกจ้า หื้อคลองก็บ่ทันแล้ว หื้อคลองก็บ่ทันแล้วเด้พี่น้อง ช่วยกันหื้อ หลายคน มาทางนี้ร่วมด้วยช่วยกันหื้อพี่น้อง ได้ฮอดฟืนพร้อมจ้า ฟืนพร้อม พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ยายฟันฟืนกองไว้พร้อมพี่น้อง โอ้ย ไม่ปล่อย ฟืนคุณยายนี่ล่ะจ้า มาแกะเอาเด้อจ้าเด้อ รถเกียรถนนแปนไม้ลายพี่น้อง ยามแล้งนะจ๊ะเนาะ หน้าแล้งก็ไปอย่างหนึ่ง หน้าฝนก็ไปอย่างหนึ่งพี่น้อง อากาศก็เริ่มหนาวเลยพี่น้อง อากาศหนาวจ้า อากาศหนาว เอ้ย คือไปจะพี่เลยพี่น้อง จะเริ่มต้นออกจากปากคลองใหญ่มาก ฮอดโรงงานแล้วจ้ะเนาะ ฮอดโรงงาน พระอาทิตย์ก็แดงจึ้งครึ่งพี่น้อง ไปกันเลยจ้ะ ไปกันเลย หื้อบ่ทันแล้วพี่น้อง มื้ออื่นมาหื้อต่อจ้า มื้ออื่นมาหื้อต่อนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ขนาดกองเอาขึ้นละมัดเฟียงขึ้นจากไฮ่นาพี่น้อง ขอเฟียงขึ้นไว้เซาะที่หาก้อนจ้ะ ห้าก้อน โอ้ย ขนาดขึ้นจากไฮ่นาอยู่จ้า กองกันหื้อแขนไม่ได้พี่น้อง เจ็ดแปดคนพี่น้อง นาทางนี้เจ็ดแปดคน หื้อขนาดแล้ว มื้ออื่นคงสิมาแลเฮ็ดหื้อต่อนี่จ้ะเนาะ หื้อต่อ พระอาทิตย์ก็สิตกดินก็สวยสวย งามงามวิว โอ้ย รถเต้นพี่น้อง มันปล่อยน้ำไปเลย เพราะว่าเพิ่นหว่านข้าวยันลง ข้าวเพิ่นทันได้ตั้งนอนนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เออ ไปแต่พี้แหละพี่น้อง ตั้งแต่เช้านี่ เออ ไปแต่พี้แหละจ้า พระอาทิตย์สวยบ่พี่น้อง ขับช้าๆ เด้อจ้า กำลังถ่ายภาพชมวิวให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้า ขับช้าๆ น้ำคลองนี่พี่น้อง คลองใหญ่เลยจ้า คลองซอย มันคลองใหญ่ปานใดพี่น้องเนาะ คลองใหญ่ทางไปตลาดนะจ๊ะเนาะ เก็บภาพสวยๆ งามๆ ฝากพี่น้องนะจ้า กับบรรยากาศยามแลง ท่งไฮ่ท่งนาจ้ะเนาะ ไป ขับช้าๆ พี่น้อง ภาพจั่งบ่เต้นนะจ้า เป็นน้ำคลอง น้ำคลองจ้ะพี่น้อง น้ำคลอง อากาศก็หนาวหนาว ผายน้ำขึ้นมาใส่ อีกโดนเติบอยู่พี่น้อง ยังฮอดบ้านนะจ๊ะเนาะ พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว เป็นโล 2 โลพุ้นล่ะพี่น้อง ยังฮอดบ้าน ใกล้สิฮอดทางดีแล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดทางดีแล้วจ้า ฮอดทางดีแล้วพี่น้อง ทางหินลูกรังพี่น้อง หินคุก หินคุกพี่น้อง พี่น้อง หินคุกมาใส่ หินคุก เพิ่นไปทางหินคุก ขวมคลองนะพี่น้องเนาะ ขวมคลอง ฮอดทางดีแล้วจ้า ฮอดทางคอนกรีตเด้อพี่น้อง ทางคอนกรีต ไปเลย น้ำเต็มท่งเต็มท่าแล้วพี่น้อง เพราะมันใกล้คลองนะจ๊ะเนาะ พุ่น อู้น เต็มท่งเต็มท่าแล้วจ้า บ่ได้อยู่ใกล้คลองก็ได้ไว้ บ่ได้อยู่ปลายแถวก็บ่ได้ง่าย เต็มท่งเต็มท่าแล้วพี่น้อง น้ำก็ได้ อากาศก็หนาวหนาวเด้พี่น้อง เริ่มหนาวเมื่อคืนนี่แหละจ้า เริ่มหนาวเมื่อคืนนี่ละพี่น้อง อู้ นกคือไก่นก บรรยากาศท้องทุ่งนา บ้านนอกบ้านนาก็เป็นซี้ล่ะพี่น้อง น้ำคลองเต็มอยู่ ร่วมด้วยช่วยกันหมู่บ้านของเรานะจ๊ะพี่น้อง หมู่ที่ 15 บ้านกุยโพนะจ๊ะเนาะ มือคลองซอยกันพี่น้อง ถึงฤดูทำนาปังแล้วจ้า ปีใหม่ก็สิได้เฮ็ดนะจ๊ะ ส่วนมากก็สิปีใหม่แล้วพี่น้อง คนอยากสิเฮ็ดนาปังนะจ๊ะเนาะ วันนี้วันที่ 21 แล้วจ้า 8-9 มื้อ เฮ็ดเวียกก็สิได้หลายเติบเลยพี่น้อง เก็บฟืนเก็บไม้เก็บไหลกันจังไงจังหน้า น้ำสิลงก่อนนะจ๊ะเนาะ ทางคอนกรีตทางเข้าบ้านพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดนาปัง เขียวแล้ว เจ้าเฮ็ดก่อน เขาเจ้าได้น้ำก่อน ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เพิ่นเฮ็ดก่อนก็เขียวก่อนล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดก่อนก็เขียวก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่ข้างบ้านสวนยายนะจ๊ะ ใกล้จะถึงบ้านสวนแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ทางคอนกรีตเข้าบ้านนะจ๊ะเนาะ กรีตเข้าบ้าน น้ำเต็มไปเบิดเลยพี่น้อง น้ำเต็มไปเบิดแล้ว เลาะบ้าน เลาะบ้าน เบิ่งพี่น้อง นาใกล้บ้านนี่พี่น้อง ใกล้บ้าน ฮอดบ้านสวนแล้ว โอ้ย ไก่มากินข้าว ฮอดบ้านสวนแล้วพี่น้อง บ้านสวนแล้วจ้า เกียเป็ด เกียไก่เนาะพี่น้องเนาะ เกียเป็ด เกียไก่จ้า ถึงแล้ว ถึงแล้ว เกียเป็ด เกียไก่เด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงหนาวพี่น้อง หนาว หนาวพี่น้อง หนาว หนาว หนาวจ้า หนาว เสียงเขียดจะหน้าฮ้องไหมพี่น้อง สวดสวดอยู่จ้า เสียงเขียดฮ้องสวดสวดอยู่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันได้จ้า ฝากติดตามช่องหนูจันทร์Family ด้วยนะจ้าทุกคน สวัสดีจ้า